สวัสดีค่ะ เพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ บึงฉวากสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้ก็มีล้อเดียวมานำเสนอนะคะ ที่ยังว่างนะคะ ก็จะเป็นสองคันนี้ค่ะ จะเป็นยี่ห้อชิบูล่านะคะ ทั้งคู่เลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นสี่แรงนะคะเพลาทดกำลังค่ะ คันนี้ก็ห้าแรงนะคะ ใบพรวนก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม เก้าหกสี่ เก้าสองเก้าหนึ่ง ค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาได้นะคะ ตามเบอร์ที่บอกค่ะ นี่นะคะ ใบพรวนใหม่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพโดยรอบนะคะ ทางร้านเช็คระบบให้พร้อมใช้แล้วนะคะ ก่อนจัดส่งนะคะ ถ่ายของเหลวแล้วก็น้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็นสองเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ นี่นะคะ สาดดินก็คือย้อนทางนะคะ โดยการที่เราจะต้องกลับใบพรวนนะคะ ข้างซ้ายมาไว้ข้างขวา ข้างขวามาไว้ข้างซ้ายนะคะ ตอนเราจะสาดดินนะคะ เราก็เปิดปีกกระบังขึ้นแบบนี้ค่ะ ข้อดีของล้อเดียวนะคะ คือจะสาดดินในลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็แค่กลับใบพรวนนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ร่องแคบนะคะ ข้อดีด้วยก็คือนะคะ กับกล่องโซ่ได้นะคะ นี่ค่ะ ทั้งคู่เลยนะคะ เฉพาะคู่นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้มาเปิดให้ลูกค้าได้จองนะคะ ขอบคุณค่ะ